สาขาสองสวัสดีเพื่อนๆทุกคน วันนี้มาเงียบเหงาอย่างเดียวดาย ก็เขาไม่มากันนะว้าตายแล้วหมดกัน ไม่มีแล้ว ปล่อยเราเดียวดายแล้ว อืม ว่างานการเขาเปิดแล้วมั้ง เขามีงานมีการทำไม่มีเขาก็ดิ้นกันไป ตอนนี้เหลือเราอยู่คนเดียว ยังเหงาเหงาอยู่ อืมรถไฟฟ้าก็ยังไม่เสร็จ อืมยังไงดี อยู่เดียวดายดีละ อยู่คนเดียวเหงาจัง แนะนำเมนูก่อน ไข่เจียวยี่สิบบาท กะเพราไก่ไข่ต้มยี่สิบกะเพราไก่ไข่ดาว เอ้ยยี่สิบห้า ผัดพริกแกงไข่ต้มผัดพริกแกงไข่ดาวยี่สิบห้า ทุกอย่างยี่สิบห้ายกเว้น ไข่เจียวยี่สิบ อ้าวนึกว่าไม่มาโอ้ย เหงาแย่เลยเร็วๆอืม ให้ไว มามามาวันนี้มาไม่ใช่ไม่มา เอ้ย ช้าๆ แหมนึกว่าเหงาซะแล้วเรา อืม ตอนอย่างนั้น ใจต้องสู้ มันต้องสู้เลย มันถอยไม่ได้แล้วโควิดจะพ้นแล้ว โควิดจะพ้นแล้ว ไม่หมดโควิดแล้วไปเลยนะ ไปขาหมูทิ้งเราไปแล้วไปไหนไม่รู้เนี่ยหมาเปล่า เหรอ เออ มามามาวันนี้ วันนี้แม่ค้าเข้ามาแม่ค้าแต่เขาแม่หมูไม่มา อืม อ่า นึกว่าต้องอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายซะแล้ว อืม อืม ทีนี้ก่อนขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม